Three, two, one, go!
ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้า Delta Electronics แล้วนะครับ
Wir sind weltweit führend, das ist unser Weg. Im Bereich Hochleistungslaser immer auf dem Steg. Im Bereich Hochleistungslaser immer auf dem Steg. Wir sind weltweit führend, das ist unser Weg. Im Bereich Hochleistungslaser immer auf dem Steg. Metallschweißen und Lasercladding, Laserschneiden, das ist unser Game. Hey, EIT Lasertechnik, Innovation und Präzision. Wir bringen die Industrie weit voran. Mit dem Geist der Innovation.
สวัสดีครับ วันนี้ EIT on Tour เราอยู่กันที่นิคมอุตสาหกรรมเวลโกรนะครับ วันนี้เรามายังบริษัทอิเล็กทรอนิกส์สัญชาติไต้หวันที่ร้อนแรงที่สุดในชั่วโมงนี้นะครับ เรามาที่ Delta Electronics นะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าลักษณะที่เราจะไปดูเนี่ยเราก็จะทำในเรื่องของลักษณะของงานที่เป็นเกี่ยวกับการทำความสะอาดนะครับ ตัวแผง PCB กับ Laser soldering นะครับ ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าในนิคมเวลโกรเนี่ยนะครับจะมีอะไรที่น่าสนใจอยู่บ้าง วันนี้ผมพาทีมงานนะครับ มาชมนิคมอุตสาหกรรมเวลโกรนิคมอุตสาหกรรมเวลโกรเนี่ยนะครับก็เป็นที่ตั้งนะครับของโรงงาน Delta Electronics ซึ่ง Delta Electronics เนี่ยก็เป็นผู้ผลิต Switching Power Supply รายใหญ่นะครับของประเทศไต้หวันนะครับแล้วก็จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับของประเทศไทยด้วย ซึ่งเขาเนี่ยได้รับอานิสงส์จากการเติบโตของอุตสาหกรรมพวกเซมิคอนดักเตอร์อุตสาหกรรมการสื่อสารอะไรพวกนี้นะครับ เพราะกลุ่มอุตสาหกรรมของเดลต้าเนี่ยเขาผลิตหลากหลายมากเลยนะครับ ตั้งแต่ Switching Power Supply ที่มีชื่อเสียงนะครับของเขาระบบ Automation Industrial Automation ไม่ว่าจะเป็นระบบ PLC ระบบ Drive ระบบตัวชาร์จพลังงาน EV รวมถึงนะครับ ตัวที่เป็นหลักๆ พระเอกของเขาเลยเนี่ยก็คืออุปกรณ์ที่เรียกว่า Switching Power Supply ตัว Switching Power Supply ก็หมายถึงอุปกรณ์ที่แปลงแรงดันไฟฟ้าเนี่ยนะครับจาก 220 คือ AC เนี่ยให้กลายเป็น DC ไม่ว่าจะเป็นเอาไปเลี้ยงในอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ อุปกรณ์สื่อสาร อุปกรณ์อะไรต่างๆ ก็จำเป็นจะต้องมีอุปกรณ์ที่เรียกว่า Switching Power Supply ที่แปลง 220 เนี่ยให้กลายเป็น 24 โวลต์นะครับ หรือ 12 โวลต์ 5 โวลต์ก็ว่ากันไป ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์หลักๆของเขานะครับ ตอนนี้เราได้เดินทางมาแล้วนะครับ นี่ก็ผ่านนิคมอุตสาหกรรม ต้องจอดรถตรงนี้นะครับ ลานจอดนี่ก็กว้างขวางทีเดียว นะครับ แล้วก็ทีมงานของเราก็กำลังเดินทางเพื่อติดต่อกับ บริษัท Delta Electronics ซึ่งวันนี้เนี่ย ระบบที่เรามา ประยุกต์ใช้งานเนี่ยนะครับในตัว Laser ก็คือเราใช้อุปกรณ์ Laser ชนิดหนึ่งที่เรียกว่า laser soldering ในการทำ soldering หรือการบัดกรีเนี่ยก็จะมีเทคนิคอยู่อีกอย่างหนึ่งเรียกว่า laser soldering ก็คือการใช้ Laser เป็นแหล่งความร้อนนะครับ จะใช้ย่านความยาวคลื่นอยู่ประมาณสัก 970-980 นาโนเมตร เป็นชนิดเซมิคอนดักเตอร์ Laser ก็คือเป็น Laser ไดโอดที่ coupling ออกมาเป็นไฟเบอร์นะครับ หลังจากนั้นเรามาสร้าง frequency สร้าง pulse width อะไรบางอย่าง เพื่อบังคับความร้อนไม่ให้มากเกินไป ไม่ให้น้อยเกินไป หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะหยอด นะครับเม็ดตะกั่วหรือลวดตะกั่วลงไป ก็จะเป็น integrate ระบบ automation นะครับ ซึ่งตัว Delta Electronics เนี่ยนะครับก็มีความเราเป็นซัพพลายเออร์ให้กับ Delta Electronics ที่โรงกม38เนี่ยนะครับมาอย่างยาวนานก็รับใช้กันในเรื่องของการผลิตแม่พิมพ์นะครับแม่พิมพ์ฉีดพลาสติก Injection Mold โดยใช้ Laser เข้าไปซ่อมแซม เข้าไปเติมผิวนะครับก็เป็นลูกค้าที่เก่าแก่และยาวนานของ EIT Laser Technik มานาน ในตอนนี้ก็จะมา ดูกันในเรื่องของอุปกรณ์ที่ Laser ใช้ในการตัดแผ่น PCB นะครับที่เราใช้วิเคราะห์วิจัยเนี่ยก็จะมีงาน Laser ในการตัดแผ่น PCB Laser ในการ soldering นะครับพวกนี้แล้วก็ใช้พลาสมาในการ clean ผิวเพื่อทำให้รอยของตัว PCB เนี่ยมีความสวยงาม ซึ่งเป็นงานโนว์ฮาวงานเทคนิคนะครับนี่เราก็ได้เดินทางมา ตอนนี้ก็กำลังขยายโรงงานใหม่เห็นไหมครับเนี่ยในพื้นที่นะครับเดลต้าตอนนี้ก็กำลังขยายอยู่มากทีเดียว เอาละครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยเราก็จะมา test งานนะครับในเรื่องของ การใช้งาน laser soldering ซึ่งลักษณะการทำงานของ laser soldering เนี่ยนะครับก็จะมีอย่างที่เราเห็น เขาก็จะไปติดกับ ตัว XY Gantry Robot นะครับ แล้วก็ move ไปตาม CAD ไฟล์ต่างๆ พร้อมกับมีตัวป้อนลวดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสามารถที่จะ ทำการ soldering หรือทำการบัดกรีเนี่ยนะครับ ได้ในลักษณะหลากหลายรูปแบบ และข้อดีของการใช้ Laser ไดโอดเนี่ยคือมันสามารถทำ beam profile นะครับให้มีรูปร่างต่างๆกำหนด shape กำหนดรูปร่างกำหนดความร้อนได้ นะครับทำให้สามารถทำงานที่มีลักษณะพิเศษพิเศษขึ้นมาได้ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้า Delta Electronics แล้วนะครับตอนนี้ นะครับซึ่งโรงงานแห่งนี้เนี่ยก็เป็นโรงงานที่อยู่กม 38 นะครับอยู่ใน นิคมอุตสาหกรรมเวลโกรนะครับ ก็จะมีการผลิตในเรื่องของแผ่นวงจรพิมพ์ Switching Power Supply นะครับก็เป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า process ของเขามีอะไรกันบ้างขอเชิญชมครับ
EIT Laser Technik, Innovation und Präzision. Wir bringen die Industrie weit voran. Mit dem Geist.